สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆกัน ทางช่องของเรามีเพลงใหม่มาเสนอ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักในฤดูหนาว แต่ก่อนอื่นไปฟังเนื้อหาสาระกันก่อนเลยค่ะ
ผลประกอบการรอบล่าสุดของกลุ่ม JMART เนี่ยนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลยครับ มีทั้งดาวรุ่งพุ่งแรง แล้วก็มีส่วนที่ต้องเจอกับมรสุมเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาแกะดูเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เราจะเริ่มดูกันตั้งแต่ภาพรวมใหญ่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็จะค่อยๆ เจาะไปดูว่าธุรกิจไหนเป็นพระเอก ธุรกิจไหนเจอความท้าทายอยู่บ้าง รวมถึงกลยุทธ์การลงทุน แล้วค่อยปิดท้ายกันด้วยภาพอนาคตที่เขาวางไว้ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูตัวเลขหลักๆ ของผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2568 กันก่อนเลยครับ ตัวเลขแรกที่ประกาศออกมานะครับ กลุ่ม JMART เขามีกำไรสุทธิอยู่ที่ 83 ล้านบาทครับ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรจากตัวเลขก้อนนี้นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องราวมากกว่านั้นเยอะเลย ทีนี้พอเราเอามาเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ตัวเลข 83 ล้านเนี่ยมันลดลงเยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ครับ แต่มันมีdetail สำคัญซ่อนอยู่ ซึ่งพอรู้แล้วจะเข้าใจภาพรวมมากขึ้นเยอะเลยครับ สาเหตุหลักๆ เลยนะที่ทำให้กำไรดูเหมือนจะลดลงเนี่ยมันมาจากการปรับวิธีการลงบัญชีของบริษัทย่อยเขาครับ ซึ่งเป็นรายการพิเศษที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว มันกระทบตัวเลขไปประมาณ 26 ล้านบาท พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเอารายการนี้ออกไปนะกำไรจริงๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 109 ล้านบาทเลยทีเดียว โอเค ถึงแม้ว่าตัวเลขกำไรภาพรวมมันจะดูน่าห่วงนิดๆนะครับ แต่พอเราเจาะลึกลงไปเนี่ย โห จะเห็นเลยว่ามันมีเครื่องจักรทำเงินตัวสำคัญตัวหนึ่งที่กำลังขับเคลื่อนการเติบโตของกลุ่มนี้แบบสุดๆ ไปเลยครับ เนี่ยแหละครับ พระเอกของงานนี้กลุ่มธุรกิจการเงินโดยเฉพาะเลยนะ คือสินเชื่อโทรศัพท์มือถือที่ทำผ่าน KBJ Capital กับ SG Capital เนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเครื่องจักรขับเคลื่อนการเติบโตที่ไม่มีใครหยุดได้จริง ๆ โชว์กำไรโตเอาแบบแข็งแกร่งแล้วก็ต่อเนื่องมากๆ แล้วคำพูดของคุณอดิศักดิ์ผู้บริหารสูงสุดเนี่ยยิ่งตอกย้ำความมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยครับ คือเขาชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่าธุรกิจเนี้ยมันโตได้อีกเยอะ แล้วที่สำคัญคือเขาคุมหนี้เสียหรือ NPL ได้ดีมากๆ อยู่ที่แค่ 1-2%เอง ซึ่งมันเป็นสัญญาณชัดเลยว่าธุรกิจที่ทั้งขยายตัวได้ แล้วก็คุมความเสี่ยงได้เนี่ย มันคือธุรกิจที่ดีจริง ๆ แน่นอนครับ มีด้านดีก็ต้องมีด้านที่ท้าทาย เส้นทางของ JMART ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบซะทีเดียว เพราะเขาก็กำลังเจอกับความท้าทายหนักๆเหมือนกัน ที่มันผูกอยู่กับภาพรวมเศรษฐกิจตอนนี้ ผลกระทบจากเศรษฐกิจที่เราเห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะ ก็คือในธุรกิจติดตามหนี้ของ JMT นี่แหละครับ พอเศรษฐกิจไม่ค่อยดีการเก็บเงินสดมันก็ชะลอตัวลงไป ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็เลยบีบให้บริษัทต้องกันเงินสำรองหนี้สูญหรือที่เรียกว่า expected credit loss เพิ่มขึ้นตามไปด้วย แล้ว JMT เขาแก้เกมยังไงล่ะ นี่เลยครับ เขาออกแผนเชิงรุกมา 3 ด้านเลยนะ คือทั้งเพิ่มคนเข้าไปคุยกับลูกค้ามากขึ้น แล้วก็ออกโปรแกรมช่วยเหลือลูกหนี้แบบยืดหยุ่น เรียกว่าเป็นการทำงานเชิงรุกเพื่อแก้ปัญหาก่อนที่มันจะลุกลามครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่เป็นแรงต้านอยู่นะครับ ก็คือฝั่งอสังหาริมทรัพย์หรือ J Asset ที่ไตรมาสนี้รายงานผลขาดทุนค่อนข้างเยอะเลย ถึงแม้ว่าเขาจะมีแผนฟื้นฟูเตรียมไว้อยู่แล้วก็ตาม โอเค พักเรื่องท้าทายไว้แป๊บหนึ่งครับ ในขณะที่บางธุรกิจเจอมรสุมอยู่เนี่ย JMART เขาก็มีการลงทุนในธุรกิจดาวรุ่งที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือ สุกี้ตี๋น้อย เรามาดูกันดีกว่าว่าฝั่งนี้เป็นยังไงกันบ้าง สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยนะครับทำกำไรในไตรมาส 3 ไปได้สวยๆเลย 220 ล้านบาท เป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมาก แต่พอเราไปเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าเนี่ย มันมีเรื่องที่ให้เราต้องขบคิดนิดหนึ่งครับ ใช่แล้วครับ ตัวเลขนี้มันลดลงมาจากไตรมาสที่ 2 ที่เคยทำได้ถึง 311 ล้านบาท คำถามก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ คำตอบก็คือมันเหมือนเจอพายุหลายลูกเข้าพร้อมจังเลยครับ ทั้งการแข่งขันในตลาดที่ดุเดือดขึ้นมาก หรือที่เรียกกันว่าสงครามสุกี้นั่นแหละ แล้วก็ต้องใช้เงินทำโปรโมชั่นเยอะขึ้น แถมต้นทุนวัตถุดิบกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่างๆ มันก็สูงขึ้นด้วย แต่ถึงกำไรจะลดลงนะครับ ถ้าไปดูพื้นฐานของธุรกิจจริงๆ เนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่ายังแข็งแกร่งแบบสุดๆ เพราะแค่ 9 เดือนแรกของปีเนี่ย เขาให้บริการลูกค้าไปแล้วถึง 27.6 ล้านคน ซึ่งมันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนแบบมหาศาลเลยนะครับ เอาละครับ พอเราเห็นทั้งความสำเร็จและความท้าทายแบบนี้แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วกลยุทธ์ของ JMART สำหรับอนาคตข้างหน้าล่ะ เขาจะเดินเกมยังไงต่อ กลยุทธ์สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือการกลับมาลุยตลาดโทรศัพท์มือถือแบบเต็มตัวครับ เป้าหมายคือการครองตลาดให้ได้ โดยจะขยายบริการสินเชื่อให้ครอบคลุมทุกแบรนด์เลย โดยเฉพาะการหันมาโฟกัสกลุ่มลูกค้า iPhone ที่เป็นตลาดใหญ่มากๆ สรุปภาพวิสัยทัศน์ของเขาสำหรับปี 2569 นะครับ มันจะถูกสร้างขึ้นมาจากเสาหลักๆ พวกนี้เลย อย่างแรกคือใช้เครื่องจักรทางการเงินให้เป็นประโยชน์สูงสุด 2 คือการเข้าไปคว้าโอกาสในตลาดหนี้เสียผ่าน JMT 3 คือการเดินหน้าขยายสาขาสุกี้ตี๋น้อยทั่วประเทศ และสุดท้ายคือการฟื้นฟูธุรกิจอสังหาของ J Asset ให้กลับมาทำกำไรให้ได้ ทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันครับว่า ถึงแม้สภาพแวดล้อมทางธุรกิจมันจะซับซ้อนและท้าทาย แต่ด้วยเครื่องจักรทำเงินที่ยังแข็งแกร่ง กับแผนฟื้นฟูที่ชัดเจนแบบนี้ มันพอจะพูดได้หรือยังว่า JMART ได้วางรากฐานที่มั่นคงสำหรับการกลับมาเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ในปี 2569 แล้ว
ต้องขอบคุณที่ฟังกันจนถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราอยากจะขอแนะนำเพลงที่มีชื่อว่า ลมหนาวกระทบใจ เกี่ยวกับคนโสดที่รอคอยความรักมาหลายฤดู เป็นกำลังใจให้คนโสดนะคะ และฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เชิญรับฟังกันเลยค่ะ
เมื่อลมหนาวพัดมาอีกครั้ง คืนที่ยาวเหมือนไม่สิ้นสุด มองดูคนเดินคู่กันไป ยิ่งทำให้ใจมันเงียบลงทุกที เหมือนชีวิตมีบางอย่างที่ขาดหาย ไม่รู้ว่าใครจะเติมตรงนี้ ผ่านมาหลายปี ในฤดูนี้ ไม่มีใคร เข้ามาเลยสักที หรือว่าฉันเกิดมาเพื่อเดินลำพัง หรือฟ้ายังซ่อนใครไว้หลังหมอกหนาวในคืนที่มันว่างเปล่า เท่าไร ก็ยิ่งอยากรู้ว่ายังมีโอกาสไหม กับลมหนาวที่มากระทบหัวใจที่มันเข้ามาข้างในหัวใจที่ยังเหน็บหนาววิ่งวอนฟ้าในคืนที่ไร้แสงดาวหากแม้นมีเพียงชั่วคราวขอเพียงได้เจอสักครั้ง กับคนคนนั้น อยากรู้ว่ามีอยู่จริง ทุกครั้งที่ฟ้ารังแก ให้ฉันได้พบร่องรอยความหวัง แค่เพียงเสี้ยววูบหนึ่งก็ทำให้ใจมันสั่นไหว เดินผ่านฤดูที่ว่างเปล่ามานานเหมือนหัวใจ กำลังถามตัวเองทุกคราว่าความรักที่ดีสักครั้งหนึ่ง มัน จะพบเจอจริงไหม หรือว่าฉันเกิดมาเพื่อเดินลำพัง หรือฟ้ายังซ่อนใครไว้หลังหมอกหนาวในคืนที่มันว่างเปล่า เท่าไร ก็ยิ่งอยากรู้ว่ายังมีโอกาสไหม กับลมหนาวที่มากระทบหัวใจที่มันเข้ามาข้างใน หัวใจที่ยังเหน็บหนาว วิงวอนฟ้าในคืนที่ไร้แสงดาว หากแม้นมีเพียงชั่วคราว ขอเพียงได้เจอสักครั้ง กับคนคนนั้น อยากรู้ว่ามีอยู่จริง หากคืนนี้เธอได้ยินเสียงใจฉัน ที่กำลังเรียกเธอผ่านสายลมมันเหน็บหนาวฤดูหนาวที่เคยว่างเปล่าจะอบอุ่นขึ้นมา นาทีที่ฉัน พบเธอ จากลมหนาวที่มากระทบหัวใจที่มันเข้ามาข้างใน หัวใจที่เคยเหน็บหนาวเธอคนนี้ที่รอมานานแสนนาน เมื่อเราได้มาพบผ่านไม่ต้องจากลาได้ไหม กับเธอคนนี้ อยากรู้จักรักแท้จริง